กูไม่ได้อยากมีผัว กูอยากมีเมีย
พี่เห็นคลิปแล้วนะ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังหน่อย
เมื่อคืน ชามเข้าไปต่อยโรคจิตที่เข้ามาลวนลามชามค่ะ
โอเค พี่เข้าใจนะเรื่องของการป้องกันตัว แต่ในเวลาเดียวกัน เรากำลังทำงานกับสาธารณะ เรื่องจะถูกขยายและถูกตีแผ่ออกไป ฟังนะชาม ตัวตนของเธอ นั่นคือเรื่องส่วนตัว พี่เคารพเรื่องนี้ แต่ในฐานะนางแบบและนักแสดง พี่ว่าเธอต้องมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้ เธอควรคิดถึงเรื่องผลกระทบที่จะตามมาด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าเราควบคุมเรื่องนี้ไม่ได้ ผลกระทบอาจจะไม่อยู่แค่ตัวเธอ มันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงทีมงาน แล้วก็ซีรีส์ด้วย พี่หวังว่าเธอจะเข้าใจเรื่องนี้
ค่ะ
พี่อยู่ข้างเธอนะ สิ่งที่เธอทำพี่ไม่ได้บอกว่ามันผิด แต่เธอต้องมีวิธีการรับมือหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่ให้ทีม พี อาร์ จัดการละ แล้วพี่ก็จะเรียกฝ่ายกฎหมายมาด้วย แต่ระหว่างเนี้ย พี่ขอให้เธองดโพสต์ งดโซเชียลไปก่อนละกันนะ
ค่ะ
ดี ครั้งนี้พี่จะให้โอกาสเราแก้ตัว แต่พี่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกในครั้งต่อไป พี่เชื่อว่าเธอจะเรียนรู้กับสิ่งนี้ และเติบโตขึ้น พี่หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่คิดว่าน้องชามนี่ชอบผู้หญิงจริงๆหรือว่ากระแสเพราะว่าจะเล่นซีรีส์
ไม่รู้สิ เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเห็นเขาเปิดตัวมีแฟนเป็นผู้หญิงนะ
จริงปะก็ถ้าชอบผู้หญิงจริงๆก็ต้องมีข่าวแล้วปะ
ถ้าว่าพี่ไม่รู้ความจริง ก็อย่ามาตัดสินพี่ชามดีกว่านะคะ
แล้วน้องปิงรู้เหรอคะ
ปิงก็ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ปิงรู้ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ชาม ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะมาพูดเล่นหรือมาตัดสินกันตามอำเภอใจแบบนี้
งานไปด้วย
ฉันนึกว่าเธอจะเป็นเด็กอ่อนต่อโลก ยอมคนอื่นไปหมดสิ แต่ที่เห็นเมื่อกี้ ไม่ใช่เลย ปิ๊ง
ค่ะ
ไปต่อบทกันไหม?